สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเอาสถิติ เด่นสี่ตัวมาหน่วยสิบล่างนะครับตำราที่สองนะครับ ที่ผมเคยลงให้เพื่อนๆดู อ่า ไปทุกงวดทุกงวดนะครับหลายๆท่านสงสัยว่า ตัวเลขที่ผมนำมาลงเอามาจากไหนวันนี้ผมก็จะเอาสถิติมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะมาชี้ให้ดูนะครับว่าผมได้นำตัวเลขเหล่านี้มาจากที่ไหนนะครับ เด่นสี่ตัวมาหน่วยสิบล่าง นะครับนะฮะ นะครับ นี่เลยครับ นี่เลย นี่ฮะ เด่น สี่ตัวมาหน่วยสิบล่างสี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ตัวเลขออกมาที่แปดเจ็ด นะครับเข้าที่เลขแปดนะฮะจำเพาะสี่ตัวนี้นะฮะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับดูงวดต่อไปเลยนะครับงวดต่อไป นี่ฮะ ผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่มีรอยขูดเขียน จากการคำนวณตัวเลขนะฮะแต่ก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูจริงๆว่าผมเอาตัวเลขไปลงเอาไปจากที่ไหนนะครับนี่ครับ สอง สี่ เก้า ห้า ตัวเลขออกมาที่สองศูนย์นะครับ อ่ะเข้าที่เลขสองเข้าที่เลขสองนะฮะเข้าที่เลขสอง นะครับ นี่ครับ แปด ห้า ศูนย์ สองนี่ครับตัวเลขออกมาที่ศูนย์หก นะฮะเนี่ยเขาประกบคู่เข้าด้วยแต่เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเองแต่ว่าเด่นสี่ตัวที่ผมชี้เนี่ย เขาจะเข้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ นะงวดต่อไปนะครับนี่ครับ หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด นี่ฮะ นี่ครับตัวเลข ออกที่เก้าหนึ่งเข้าไปที่เลขหนึ่งนะฮะเข้าไปที่หลักเลขหนึ่ง นะครับงวดต่อไปเลยนะครับนี่ครับ หก ศูนย์ สาม หนึ่งนี่ฮะตัวเลขออกมาที่สองหกนะครับเข้าไปที่เลขหกนะครับเข้าไปที่เลขหกนะครับ นี่ฮะนี่ฮะ หนึ่ง แปด ศูนย์ สองนี่ครับตัวเลขออกมาที่ห้าศูนย์นะครับเข้าไปที่เลขศูนย์ นะครับสี่ตัวมาหน่วยสิบล่างนะครับ นี่ครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งหกตัวเลขออกมาที่หกสามเข้าไปที่เลขหก นะครับ งวดต่อไปนะครับ สามแปด สี่ศูนย์ตัวเลขออกที่ สามหนึ่งเข้าไปที่ นี่ฮะเลขสามนะอันนี้เขาก็ประกบคู่เข้านะครับ นะฮะงวดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ ศูนย์ สี่ห้าแปดตัวเลขออกมาที่ห้าแปด นะครับเข้าไปทั้งห้าและทั้งแปดเลยนี่นะฮะ เขามาด้วยกัน นะครับ นี่ฮะงวดต่อไปเลยนะครับ ห้า สองเจ็ด สามเข้าไปที่เลขเจ็ดนะฮะออกเจ็ดเจ็ด นะครับ นะแล้วงวดที่ผ่านมานี้นะครับเนี่ยที่ผ่านมา หนึ่ง สอง หก สี่ตัวเลขออกมาที่หกหนึ่งนี่ฮะเขามาคู่กันเลยทั้งหนึ่งทั้งหกนะฮะทั้งหนึ่งทั้งหกเลยนะครับ ทั้งหนึ่งทั้งหก อ่าแล้วก็งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงมาแล้วนะครับงวดที่จะถึงนี่ครับนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะ ห้า สาม สองเจ็ดเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับเด่นสี่ตัวมาหน่วยสิบตำราที่สองเขาไม่ผิดเลยนะอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ นำไปจับ ชุด กับอาจารย์ท่านอื่นที่ท่านพอไว้ใจได้หรือว่าท่านมีเลขอยู่ในดวงใจอยู่แล้วนะฮะหรือว่าหามาได้ก็เอามาผสมกันนะครับแต่หลายท่านนะครับไม่มีเวลาที่จะมาดูอะไรแบบนี้ก็รอโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วผมจะตัดลงไปให้เพื่อนๆดูนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ทนฟังขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ